นางไพรินทร์จันทสารนะคะ หรือครูไพรินนะคะทำผลิตภัณฑ์ น้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยก็จะประกอบด้วยพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้น โดยที่ตอนนี้เน้นในเรื่องของน้ำยาล้างจาน ซึ่งผสมกับ สมุนไพรเนี่ยแรกๆเลยก็ใช้มะนาว แต่ตอนหลังเนี่ยมองว่ามะกรูดเนี่ย คือมันสามารถดับกลิ่นสามารถช่วยขจัดคราบอะไรได้ดี แล้วก็พอผสมแล้วเนี่ยลูกค้าผู้ใช้เนี่ยเขาโอเคกับการที่เราใส่มะกรูดสมุนไพรมะกรูดเข้าไปค่ะ ตอนนี้คือ ทำด้วยมือค่ะ พอเรามีวัตถุดิบมาแล้วนะคะ เราก็กวน ใช้ภาชนะ ใช้หม้อ บางครั้งมีกระป๋องอะไรเงี้ยทีนี้กระป๋องมันไม่โตพอใช้หม้อกวนแล้วก็ไม้พาย <laughs> กวนกว่าจะเสร็จก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็เวลาที่ กรอกใส่ขวดเนี่ยบางครั้งก็ มันก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะเลอะเทอะด้วยเนี่ยค่ะนี่อุปสรรคที่พบตอนนี้ค่ะ
เครื่องผสมและบรรจุอัตโนมัติ ประกอบไปด้วย ใบกวน ถังผสม วาล์วบรรจุควบคุมด้วยไฟฟ้า โครงสร้างฐาน ชุดควบคุมการทำงาน ชุดต้นกำลังมอเตอร์และระบบขับเคลื่อน มอเตอร์ขับใบกวนให้ทำงานด้วยการควบคุมการทำงานอัตโนมัติ และเมื่อกวนเสร็จแล้วจะมีจุดเปิดปิด ซึ่งควบคุมด้วยวาล์วไฟฟ้า เพื่อให้ของเหลวที่ออกมาสามารถกรอกใส่ภาชนะตามที่ผู้ประกอบการต้องการได้ ตู้ควบคุมอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาการทำงานของเครื่องได้ แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง และมีระบบป้องกันอันตรายจากภาวะโหลดเกิน